กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่ากรุงเทพมหานครและพื้นที่ใกล้เคียงจะต้องรับมือกับฝนตกหนักในสองช่วงคือ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม และ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยพิบัติจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม จึงต้องระวังอันตรายในช่วงนี้ ในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม จะมีฝนตกหนักในพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกและภาคกลาง ซึ่งเป็นผลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนล่างทำให้มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างทำให้มีฝนตกหนักในพื้นที่นี้ ส่วนช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางแห่งซึ่งเป็นผลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านพื้นที่ดังกล่าวรวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนล่าง กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ฝนสะสมใน สิบ วันต่อไปว่าช่วง สิบสาม ถึง สิบหก ตุลาคม จะมีฝนกระจายและตกหนักบางแห่งในภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ซึ่งเป็นผลจากหย่อมความกดอากาศต่ำและร่องมรสุมที่พาดผ่านพื้นที่นี้ ในช่วง สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคมภาคเหนือและอีสานตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นแต่ฝนยังไม่ขาดเม็ดซึ่งเป็นผลจากลมตะวันออกที่เริ่มพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้มีฝนฟ้าคะนองในช่วงแรกและมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาในช่วงต่อมา สำหรับภาคใต้จะมีฝนต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางวันโดยมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคใต้ตอนบนและมีคลื่นสูงในทะเลอันดามันและอ่าวไทยซึ่งควรระวังฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมในช่วงนี้ สำหรับอุณหภูมิในช่วงนี้จะมีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสซึ่งอากาศเริ่มเย็นลงโดยเฉพาะภาคเหนือและอีสานตอนบน กรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนว่าชาวเรือในทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงเพื่อป้องกันอันตรายจากฝนตกหนักและคลื่นสูง แต่นี่เป็นการพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาและอาจมีความเปลี่ยนแปลงในอากาศตามสภาวะของธรรมชาติจึงควรติดตามข่าวสารและอัปเดตข้อมูลใหม่ๆจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพื่อประสานงานในการรับมือกับภัยพิบัติจากฝนตกหนักในช่วงนี้ คุณคิดอย่างไรกับการพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาคุณเชื่อว่าจะมีฝนตกหนักในช่วงนี้หรือไม่มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ช่วงนี้คุณจะเตรียมตัวรับมือกับฝนตกหนักอย่างไรมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่มาร่วมพูดคุยกันในกลางคนรักธรรมชาติและอากาศฤดูในคอมเมนต์ด้านล่างนี้